สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ลุงเอกก็ไปเก็บบักม่วง เม็ดมะม่วงหิมพานต์มา คนงานมันเก็บมาส่ง อยู่สวนลุงเอกนี่มีสองสายพันธุ์ครับพี่น้อง เดี๋ยวสิมาเฉลยว่ามีสายพันธุ์ใดแน่ แต่ว่าตอนนี้ลุงเอกบ่ทันได้ไปสวน แต่ว่าพี่น้องมันเก็บมาไว้ให้อยู่บ้านแล้ว มันมีพันธุ์เม็ดน้อยเม็ดใหญ่ มันคือสายพันธุ์อิหยัง เดี๋ยวสิเฉลยในคลิปหน้า เดี๋ยวมื้อนี้สิพาไปเบิ่งเม็ดมะม่วงหิมพานต์ก่อน สิมาคัดไซส์พี่น้องเบิ่ง สิใส่พี่น้องเบิ่งว่ามันเม็ดน้อยเม็ดใหญ่มันเป็นจั่งใด ตัวใดมันดีหรือบ่ดี เดี๋ยวคลิปหน้าสิมาเฉลย แต่ว่าคลิปนี้สิให้ไปเบิ่งเม็ดมะม่วงซะก่อนครับพี่น้อง ไป เดี๋ยวพาไปเบิ่ง เพิ่งเก็บมาจากสวนสดๆ ร้อนๆ ครับพี่น้อง นะ เม็ดใหญ่ๆ ครับเนี่ย เม็ดมะม่วงหิมพานต์ เตรียมขายครับเนี่ย เก็บมาจากสวนครับเนี่ย นี่เม็ดใหญ่ๆ เลยครับพี่น้อง เบิ่งขนาดได้เลยครับเนี่ย ดกดีอยู่ครับพี่น้อง นี่เม็ดใหญ่ๆ เลยครับนี่ นี่ครับพี่น้อง เม็ดใหญ่เลยครับเนี่ย โอ้ย พี่น้องเอ้ย เบิ่งเอาเด้อครับ เม็ดมะม่วงหิมพานต์ เม็ดมะม่วงหิมพานต์สวนลุงเอกครับ มันจะเป็นใหญ่ๆ ครับ มักของใหญ่ครับพี่น้อง กระสอบนี้คือกันครับ กระสอบนี้จะเป็นเม็ดขนาดกลางครับเนี่ย บ่ใหญ่แฮงครับ เม็ดน้อยครับ เปรียบเทียบครับ สองสวนครับเนี่ย เปรียบเทียบกันเลยครับ ตอนนี้เม็ดใหญ่ครับพี่น้อง เปรียบเทียบกับเม็ดธรรมดาครับ เห็นความแตกต่างกันบ่ครับเนี่ย พี่น้องเห็นความแตกต่างเลยครับเนี่ย เม็ดน้อยกับเม็ดใหญ่ ครับพี่น้อง มักแบบใดครับ เลือกปลูกเอาครับ อยากมีคำถามหรือมีคำถามหรือหยังก็จั่งค่อยส่งข้อความใต้คลิปมาครับ ตัวใดตอบได้ก็สิตอบ ตัวใดตอบบ่ได้ก็บ่ตอบเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> คลิปนี้ไว้แค่นี้แหละครับ สวัสดีครับ